สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ตื่นขึ้นมาอีแม่ก็เฮ็ดแนวกินโลด
จะเอาอยู่จังซี่เนาะแม่
เฮ็ดหยังกินแม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทั้งหลาย บ่ว่าชาวไทย ชาวต่างประเทศ เมืองลาว เมืองไทยเด้อ โอ้ สวัสดีปีใหม่มื้อนี้ ทำอาหารอยู่วันนี้
ตำกุ้ง
ลาบกุ้ง ตำกุ้งนี่
มานั่ง ท้อง มานั่ง
เพิ่งบัดนี้ทางพุ่น พุ่นจัสมินกินข้าวอีก
ท้องพี่
ท้อง จัสมิน
ได้จะเบิ่ง
<laughs> จัสมินกินข้าวอ้างน้องเว้ย น้องก็อยากนำ
อย่าแย่ง เดี๋ยว บ่ายตับไก่กินป้อนเด้อ ป้อนข้าว เอาพี่
เห็นเอื้อยอยากเขาก็กิน เห็นเอื้อยกินเขาก็อยาก
เคยป้อนยายกับตา มาป้อนจังซี่แหละ
ป้อนอยู่นั่นแหละ มันบ่มีคนป้อนเลย เอามาก็ป้อน
บ่มีลูกบ่มีหลานเลยป้อนข้าวหมาแทนลูกแทนหลานติ
เดี๋ยว ข้าวอีกก่อน
พ่วนป้อนบ่ทัน อีหมูจัดเอาใส่คำข้าวให้น้อง เอาใส่คำข้าวปั่นข้าวนำ
คนกินข้าว
มันจังสิลึงกัน เอาใส่ลูก ใส่ เอาใส่
อยู่แล้ว
เออ จังซั่นแหละ
ทะเลมาถุงหนึ่งวาน
สาหร่ายทะเลติดปากเต็มอยู่ติ
จังหน่อยมันแห้งเฮ็ดให้เจ้าอีโตนค่ะบักอันนี้ค่ะ
ซ้ำอ้อยเป็นติ
มันกินแต่กับ มันคายออก อย่าคายข้าว
บ่แม่น บ่แม่นเขาบ่กินหมูติ เขากินตับไก่บ่แม่นบ่ เออ อีหมูจัดเอาหมูให้กินเนาะ
มันเลือดหมูก้อนหมู
เออ
พี่ แสดงว่าอิ่มแน่แล้ว
บ่ จังบ่ายคักๆ จังสิยาย
แม่นบ่ คักนะท้องคำเจ้าหั่น
พี่
ได้ใจกลาง
บ่แล้ว ใบใส่ข้าวคักอีบาดเขาก็สิหันไปกินกับน้ำไอ้จัดนั่นแหล้วเพิ่นว่า
มาก็ว่าจะตายเป็นหมาบ้านนี้
Jeg gerne sut til dig, Dag. Eller så.
โอ้ แต่ว่าอีเฒ่าสิเฮ็ดเป็นยังไง
อีเฒ่าสิเฮ็ด
อีหยังก็แม่
ว่าสิเฮ็ดยังไงแล้วก็บ่จักนี่
ดาวพระศุกร์นี่เป็นแม่เด้อพี่น้องค่ะ ดาวพระศุกร์เป็นแม่ ทองคำเป็นลูก
หมดแล้ว
ทำบุญทำทานแล้วก็มาหาเฮ็ดข้าวกินเลย นี่หยัง
พากันแล่นไปใส่บาตร แล่นนำก้นพระได้นิมนต์พระไว้เอา
ได้แมวตัวหนึ่ง
เออ อันกำลังกรวดน้ำแมวผัดมาเลียน้ำแลบๆ จัด อิ่มแล้วค่ะ ใครอิ่มคะ หนูอิ่มหนูก็หยุดสิคะ
หลายหมูหมาเป็ดไก่นะ
ก็ป้อนก็ได้จ้ะลูก
อย่าล้อ อย่าล้อ
ข้าวลูกป้อน
บายใส่ข้าวดีๆ เนียงใส่ข้าวดีๆ แน่นๆ
ข้าวติ๊บนะอีพ่อบอกเอาลงมาจากรถบอก
เอาระบายพายมาแล้วดิ อย่าหลอกน้องนะ อย่าหลอกท้องนะ พี่จัดอันบีบใส่ดีๆ ลูก
เออ หาเบิ่ง อันได้โต๊ะทั้งนั้นก็เห็นระวางไว้
บีบใส่ดีๆ ซั่นเราก็ดีใจกินแต่เนื้อ ยายว่า เออ ให้ดาวนำ ดาวเบิ่งในดาวพระศุกร์แหงนหน้าแนม พู้นน่ะ ค่อยๆ เงี่ยง ย่านแต่ถืกมือ
เอาขึ้นรถมาแล้ว
เอาขึ้นมาแล้ว อีข่อยเห็นอีพอเราแบกลงมาแล้วเด้อล่ะ เอาให้ดาวพร้อม เฮ็ดสองปั้น แล้วก็ได้ผู้ละคำพร้อมกัน จะฟ้าวให้
นี่ได้กินแล้ว
แปลกจังเลย ไปวางไว้
ไปใส่บาตร ติ๊บก็เริ่มเลย
เห็นแล้วพายลงมาแล้วเรื่อยๆ มันค่อยตาฝาดไปเบิ่งในรถติ คันบ่มีทางนอก เฮ็ดเป็นสองคำพร้อมกันลูก
งงเลยนะ กินแล้วแม่ยาย ความมันฮ้อน
อะไร
กินแม่ บ่ายแล้วแม่
ความข้าวฮ้อนอ่ะ
นะ ก็จะทำอาหารอยู่แล้วล่ะ
พี่น้องค่ะ เบิ่งแน่ อีแม่ตำกุ้ง เออ จังซั่นล่ะ ผู้ละคำพร้อมกัน ซั่นแม่บ่ยอมกินเด้ คันลูกบ่ได้กินหั่น
ยายได้ทั้งสัตว์สี่เท้าพร้อมแล้ว
เฉพาะข่อยบ่ถืกเลขเนาะ
<laughs>
เฉพาะข่อยบ่ถืกเลขเนาะ ข่อยสิได้สัตว์สี่เท้า คือจังตอนเพิ่นว่าอั่น
บ่ได้แต่สัตว์สองเท้า อ้ายข่อยบ่มา
เนี่ย ข่อยวินไหล ข่อยมาท่าเอาอัน ไอ้ทิด ไอ้ทิดเพิ่นอยากอายข่อยบ่มาซ้ำพี่น้องเอ้ย ข่อยเลยเป็นหมัน
เอามาทำต้ม
บ่เห็นเด้อ
ลาวอยากอายแสดงมาเว้าหยอกลาว ลาวหังไปใหญ่เลยไอ้ทิด
พู้น
น่ะ
แล้วไปสิวะ
ไผอีพอติ
มันมีอยู่ข้าวเฮา ข่อยหักบ่เห็น ข่อย เฮาบ่ได้ลืมเด้
ข้าวบ่พอ
เฮาบ่ได้ลืม
บ่ได้ลืม
ในถุงก็มีข้าว
เฮาบ่ได้ลืมติบข้าวเฮา
พู้น พู้น เฮ็ดดีๆ อย่าตั๋ว อย่าตั๋ว
Simon, han har allerede skrevet en kommentar til mit profilbillede.
hvem?
Simon,
บ่ นั่งท่าอยู่
Happy New Year.
บ่ทันอิ่ม
คำสุดท้ายแล้วนะ
คำสุดท้ายแล้วนะ พะนะพี่จัดว่า
Fordi jeg har sat det der Happy New Year billede på profilbilledet.
กินดี
แน่ อิ่มแล้วบาดนี้ ใหญ่เข้าออกจากเนื้อแล้ว
<laughs>
ให้ดาว เอาให้ดาว
มากินกับให้ดาว อย่ามาทำแบบ
ว่าอิ่มแล้ว
เนี่ย แม่ได้กินข้าว ลูกกินกับ เอาป้อนท้องแล้วก็ป้อนตะของ ป้อนท้องแล้วก็ป้อนตะของ
คนก็กินนำบัดนี้ กินไปเรื่อยๆ
คือว่าฮอดยามกินอีหลีอิ่มแล้ว อันนั้นติย่างหนีไผหนีมัน ผู้เฮ็ดกับข้าว <laughs> ไม่มีใครกินด้วยเลยวันนี้
เอาใส่จานแม่ เชิญ
กินมาก
เดี๋ยวอีพ่อถาม
เพิ่มพริกอีกจักหน่อยเนาะ
โอ้ย คันเผ็ดก็อย่าไปใส่แม่ จั่งแยกถ้วยใส่ก็ได้
มันแซ่บได้เผ็ด สีเหือๆ ออกจักหน่อย
แม่นบ่ เจ้าของจั่งสิหูผ้าหูห้อยติบัดนี้ <laughs> กลับบ้านแล้วจ้า กลับบ้านแล้วพี่น้องค่ะ ออกจากบ้านคุณนายมา มาพ้อหม่องนี้งามๆ ก็เลยถ่ายรูปให้ โอ้ย งามแท้
ขาดไปแล้ว อันนี้หลังรถ
ได้สมาชิกใหม่มานำเด้พี่น้อง
เก็บห้วย
เขาเจ้าต้องจอดรถถ่ายรูป
ไปนั่งอยู่พื้นดีๆ ถ่ายไปเบิ่งสมาชิกใหม่กับสมาชิก
ได้สมาชิกใหม่มานำ ไปใส่บาตรหลวงปู่ ไปใส่บาตรไปหยาดน้ำจั่งใดจั่งมาเลียน้ำในจานแลบๆ หลวงปู่เลยเอาไปแหม ว่าซั่นว่า ได้ซ้ำมีหมูอ้วน หมูจัสมิน ได้น้องใหม่เลย
มึนมากค่ะ
มึนมากค่ะ
สิหมกกันใจยอดยางอยู่
จะกินหมกแมวไหมคะ พะนะค่ะว่า หรือว่าไม่อยากค่ะ เมียวเมียว
จากย้านเซาย้านแล้ว ตอนนี้มึนแทน
เออ เซาย้านแม่นขี้ดื้อแม่นบ่บัดนี้
นอนไปจ้า นอนไปเลย
ผ้าพันคอข่อยเลยเป็นผ้าห่มแมว